นี่ครับช็อตนี้โอ้โหพระเจ้ามีไหมโอ้โห ช็อตนี้ช็อตยัง สวัสดีครับทุกท่านพบกับผม Nai Matem อีกเช่นเคยครับวันนี้เรามาอยู่กันในหน้าเว็บไซต์ของ Super Slot เก้าแปด นะครับวันนี้มีทุนมาที่ หนึ่งพัน นะครับ กับเกมที่จะไปวันนี้เป็นเกมค่ายของ พี จี นะครับ Mahjong Way นะครับแจ็คพอตสีครับสามล้านสามเลยนะครับโคตรโหด เรามาดูนะครับว่าวันนี้ Mahjong Way กับทุนที่ หนึ่งพัน อะไรจะเกิดขึ้นนะครับเออเรามาดูนะครับวันนี้ผมมีกิจกรรม มาด้วยนะครับกิจกรรมดีๆนะครับกิจกรรมดีๆจากทางอันนี้แล้วนะครับ เรามาดูนะครับว่าจะเป็นยังไงกิจกรรมใต้คลิปเลยนะครับเรามาดูนะครับว่าจะเป็นยังไงครับ เรามาดูกันได้เลยนะครับ
Okay.
จัดไป เปิดแรกนี่ไงโอ้โหช็อตนี้มาแล้วเปิดแรกมาโอ้โหอีกนิดเดียวนะครับ scatter อีกนิดเดียวนะครับถ้า scatter มาอีกทีนึงเรื่องเกิดเกิดแน่นอน กับเทคนิคเดิมๆครับ run auto สิบทีแรกนะครับ โอ้โหดูช็อตนี้ อือหือหนึ่งห้าห้า เออเหอะโอ้ยอย่าลืมนะกิจกรรม เราจะจัดเราดวนได้ใต้ใต้ใต้ล่างนะครับ มาร่วมกิจกรรมกันเยอะๆนะครับเรามีกิจกรรม แจกใต้ท้ายคลิปนะครับเรามาดูนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้น เรามาดูนะครับ โจ้อือ burn ทิ้งก่อนครับ burn ทิ้งก่อนครับ burn ทิ้งก่อนนะครับอือ เรียบร้อยยังไม่เข้าอือ พอ burn ทิ้งเสร็จแล้วก็จะไป step ของเรานะครับ step เดิมๆ
Okay.
โจ้ step เดิมๆนะครับ step ที่ถูกใจเรามานานแสนนาน step นี้ได้ผลแน่นอนผลออกมาดีแน่นอน โจ้โจ้อือ ยังครับอือเก้าสิบโอ้โหร้อยยี่สิบ ผมรู้นะครับว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าครับ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวเราดูนะว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นนะครับ โจ้อือ สิบ free spin นะครับเรามาลุ้นกันนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้น เรามาลุ้นกันเลยนะครับ เรามาดูครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นจะแตกหนักสักเท่าไหร่นะครับอือ ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะครับอ๋อ ยังครับผ่านไปหลายทียังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย โอ้โห ดูดิครับโอ้โหผ่านไปห้าที โอ้โหดูมาหนึ่งแปดศูนย์โอ้โหนี่ครับช็อตนี้โอ้โหพระเจ้าวิ่งไหมโอ้โห ช็อตนี้ช็อตงามๆนะครับช็อตสวยๆนะครับโอ้โห สามสี่หนึ่งศูนย์สวยมากครับช็อตแบบนี้ช็อตงามมากนะครับช็อตงามๆจากทางเรานะครับ โคตรสวย โคตรสวยอะครับอือหือช็อตแบบนี้ เป็นไงครับช็อตแบบนี้ช็อตแบบนี้สวยไหมนะครับอือหือ ช็อตนี้สวยครับทีเด็ดเลยทีเด็ดเลยหือ ช็อตนี้ช็อตเจ็ดเจ็ดสีนะครับช็อตเด็ดเจ็ดสี โจ๊ะ ช็อตนี้นะครับโอ้โหเหลืออีกสี่ free spin นะครับดูจะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่านะครับอีกสี่ free spin นะครับโอ้โหดูครับวายมาแล้วโจ๊ะโอ้โห ยังไม่มาครับยังไม่มาเรามาดูนะครับยังไม่มายังไม่มา เรามาลุ้นกันเลยนะครับอือหือหกสิบ อือหือสี่ห้าศูนย์ช็อตนี้โหดโหด มีไหมโอ้โหเนี่ยวายสองตัววายสองตัวโอ้โห ช็อตนี้ก็สวยนะครับอาหา ช็อตนี้ช็อตสวยๆโอ้โห มาครับวันนี้มาครับ มามา อยากให้ผมเล่นเกมอะไร คอมเมนต์มาได้ที่ข้างล่างเลยนะครับ คอมเมนต์กันมาเลยนะครับคอมเมนต์ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับฝากกดติดตามกันด้วยได้เลยนะครับ โอ้เหลืออีกหนึ่ง free spin ดูจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ อือหือ อือหือยังยังครับยังครับ โจ้โอ้สามสี่ศูนย์สวยอยู่ครับสามสี่ศูนย์ อืมสวยสวยเออช็อตแบบนี้สวยงามมากครับช็อตแบบนี้อ้า
Nice.
โอ้โหสวยครับสวยครับแต่อย่าลืมนะครับทางเพจเรา Nai Matem นะครับมีกิจกรรมดีๆมาบ่อยๆนะครับโอ้โห คลิปนี้ก็เวลาประมาณหกโมงสามสิบนะครับโอ้โหหกโมงเช้าเลยครับตื่นมารับกันเช้าๆเลยนะครับอือหือ ก็ยังช่วยขออีกนิดนะ มาอีกนิดได้ไหมมาอีกนิดโอ้โหใจร้อนครับห้าวห้าวไปเลยสองร้อยนะครับ รันไปที่สิบ auto เหมือนเดิมนะครับดูสิครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นไหมจะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า อะไรจะเกิดก็ต้องเกิดนะครับเด็กขนาดเด็กคุมกำเนิดยังต้องเกิดมาเลยนะครับเออหือโจ๊ะโอ้ย ใจเย็นใจเย็นใจเย็นโจ๊ะโจ๊ะโจ๊ะเฮ้ย ไม่โอ้ยโจ๊ะเฮ้ย ไปเอ้ย โจ๊ะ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 เออ แหม หายไปเยอะเหมือนกันนะครับวบไปเยอะเลยนะครับอือเรามีกิจกรรมนะครับอย่าลืมเข้ามาติดตามที่เพจเราได้เลยนะครับกดที่คอมเมนต์ใต้ล่างได้เลยครับเรามีกิจกรรมดีๆมาให้คุณเลือกตลอดเลยนะครับกิจกรรมมีมาทุก ทุกครั้งนะครับกิจกรรมดีๆจากทางเรานะครับทางเพจ Nai Matem นะครับ กิจกรรมมีมาบ่อยๆเอาครับเรามาลุ้นกันนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้น โอ้โหมาดูนะครับ ไม่ต้องการเยอะครับต้องการแค่พอหอมปากหอมคอนะครับ จะเกิดอะไรเกิดอะไรหรือเปล่าโจ๊ะเอ้ย ยังครับยังครับอืมมาสวยสวยไม่ไม่ไม่อ้าช็อตนี้สวยสวยงามอืมวายวายสองตัวหน่อยอ้าย ช็อตนี้เป็นไงโอ้โหไหลเรื่อยๆไหลเรื่อยๆเลยไหลอีกไหลอีกโอ้โห สวยครับสองช็อตสวยมากครับโอ้โหสวยสวยสวยตามท้องเรื่องเลยครับสวยงามครับผม สวย โคตรสวยอือ มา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 อือยังไม่มายังไม่มา เรามาดูกันต่อนะครับว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า ไปกันต่อเลยนะครับอือหือ โจ้ย ไปอีกครับอือหือ ยังครับยังครับอือหือโจ้ยโจ้ยอ้ายังยัง ยังยังอือ ยัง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 เดี๋ยวก็มาครับลุยกันต่อเลยนะครับ ลุยกันเลยนะครับกับเบ็ดสามร้อยนะครับเราดูนะว่าจะเกิดอะไรขึ้นวัดไปเลยนะครับ กับสิบออโต้เหมือนเดิมนะครับขออีกนิดนึงนะอีกนิดนึงได้ไหมอะ โจโอ้โห โจกิจกรรมเราก็จะแจก จัดไปห้าท่านนะครับกิจกรรมคอมเมนต์ได้ที่ข้างล่างเลยนะครับเราจะแจกเครดิตนะครับเครดิตฟรีนะครับห้าท่านนะครับขอห้าท่านนะครับ สำหรับคนที่มาคอมเมนต์นะครับขอห้าท่านนะครับสวยๆสำหรับคนที่ได้รางวัลผมจะเอาลงหน้าเพจ Facebook Nai Matem นะครับขอบคุณที่มาร่วมกิจกรรมนะครับอย่าลืมแคปส่งมาให้เราดูได้เลยนะครับโอ้โหช็อตนี้สี่ห้าศูนย์สวยสวยโอ้โหวิบวับวิบวับวิบวับอย่าลืมนะครับกดแคปแล้วส่งมาที่ทางเพจเราได้เลยครับสำหรับคนที่เข้าร่วมกิจกรรมครับอย่าลืมคอมเมนต์ใต้
Okay.
ล่างเลยนะครับช็อตนี้ผมต้องไปแล้วนะครับโอ้โห อย่าลืมกดไลค์กดติดตามมันได้เลยนะครับ แล้วเราจะมามีกิจกรรมดีๆมาให้เลือกเล่นตลอดนะครับขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับสวัสดีครับ Nai Matem